สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกๆคนทุกๆท่าน FC มิตรประแคนแฟนหมอลำทุกหม่องทุกวันทุกที่ทางกันเลยนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงชาวอุดร รวมถึงชาวกทมเมืองไทยทุกๆท่านกันเลยนะครับรวมไปถึงเมืองนอกเมืองนาพวกเขารับชมติดตามรับทางช่องยูทูบอุดรพาเพลินทุกๆท่านกันเลยนะครับเมื่อนี้ครับอุดรพาเพลินนะครับสิมาลองแก้บทกลอนนี้นะครับกับโรคซึมเหล้านะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เขารับชมอย่างเต็มรูปแบบนะครับ แบบที่นะครับ ลองแบบที่ ลองบ่ผิดนะครับ ในแต่ละเนื้อร้องนะครับในมื้อนี้ก็แล้วนะครับ ของอาจารย์ลำเพลินวงศกรนะครับ มอบให้เมนบอกแคนแฟนหมอลำนะครับผู้มักจิบมักถอนนะครับทุกๆท่านกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับกับโรคซึมเหล้ากันแล้วนะครับ มาลองแก้เมื่อคืนนี้เด้อนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับมอบให้ FC ทุกๆท่านได้เข้ารับชมอีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับกับโรคซึมเหล้านะครับของอาจารย์ลำเพลินวงศกรในการสอบเสียงเป็นลงเศร้านะครับให้กำลังใจพ่อพี่น้องผู้ทำการทำงานผู้ค้าผู้ขายผู้เป็นคนที่การทั่วฟ้าเมืองไทย ทั่วโลกทั่วแห่งกันแหละนะครับรวมถึงชาวอุดรบ้านเกิดเมืองนอนของอุดรเพื่อนทุกๆท่านกันแหละนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันเลยครับกับ โรคซึมเหล้านะครับของอาจารย์ลำเพลินวงศกรในการสอบเสียงเป็นลงเศร้าไข้เครียดไข้หนาวนะครับให้กำลังใจ ผู้ทำการทำงานนะครับ ผู้ขายทุกๆท่าน รวมไปถึงต้านโควิด-19นะครับ ไข้เครียดไข้หนาวกันแหละนะครับเชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับ เชิญครับกับโรคซึมเหล้านะครับ สำหรับบทกลอนนี้นะครับมอบให้นะครับ FC ผู้มักจิบมักถอนมักแก่ทุกๆท่านกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ในการลองแก่นะครับ ลืมแฟนเก่าบ่ได้ก็เลยต้องไปเสิร์ชใน Google อยากสิลืมแฟนเก่าเหลือเกินต้องเสิร์ชหาคำว่าจังได้ บ่อยากเหลือเศษซากความหักอุกอังคาอยู่ในใจ สิเฮ็ดจังได้ จังสิลืมเจ้าได้สักที เฮ้ เอาไปรุ่นลองช่วยเลยเร็ว สิเมาดีกรี ไปอีกกี่หายสินั่งห้องหายไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตน ชีวิต ว่าสิมม คืนแห่งความเหงา จนให้เป็นโรคซึมเราขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาเหล้าแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอ้ายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเราอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีฮอดสมาธิสิหายใจให้มุมคืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วฮู้บ่ ความเครียดนะครับมีทุกคนกันแหละนะครับ ต้องใส่นะครับ เหล้าต้องใส่เบียร์นะครับเป็นที่ระบายอารมณ์กันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยกันเลยนะครับ คำว่าเครียดมีทุกคนนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ เครียดกับความรักแน่นะครับเครียดกับการกับงานแน่นะครับ เครียดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ มีแต่เหล้ากับเบียร์นะครับที่คลายเครียดได้นะครับฝากไว้จะหน่อยสำหรับ FC ขอรับชมติดตามนะครับเอาวัยรุ่นไม่ท้องไม่กลางคนลองซอยอุดรพาเพลินได้เร็ว เฮ้ย ไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตน ชีวิตกว่าสิมอม คืนแห่งความเหงา จนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาเหล้าแล้วมันที่สาวสาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเราอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มอมคืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิโลกซึมเราขาดเราเรามาสิเหงาเหงาเราเรามาที่สาวสาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยี โลกซึมเราอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มุมคืนนี้ คันบ่มีดีกี่ ตายไปแล้วหูปอ ตอนนี้เมาดีกี่ก็เลยกลาย เป็นโรคซึมเหล้า เอา FC ขออีกหนึ่งรอบนะครับกับโรคซึมเหล้านะครับ เชิญครับ สำหรับบทก่อนนี้นะครับ FC นะครับวัยกลางคนวัยทองนะครับวัยรุ่นนะครับหนุ่มสาวสามารถเข้ารับชมนะครับสามารถลองซอยอุยอุดรพาเพลินได้เด้อนะครับ อันนี้คือการลองแก้ครับสำหรับในการลองผิดเมื่อคืนนี้นะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับเอาจาก2รอบด้วยนะครับ FC ชาวอุดรขอมานะครับ สำหรับในการลองแก้ในมื้อนี้นะครับ ยังลืมแฟนเก่าบ่ได้ก็เลยเสิร์ชไปเข้าใน Google อยากสิลืมแฟนเก่าเหลือเกินต้องเสิร์ชหาคำว่าจังใด บ่อยากเหลือเศษซากความฮักอุกอังคาอยู่ในใจ ต้องเฮ็ดจังใด ยังจะลืมเจ้าได้สักที เย้ สิให้เมาดีกรี ไปอีกกี่หาย สิให้นอนห้องอายไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตน ชีวิตกว่าสิมอม คืนแห่งความเหงา เย้ จนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วแล้วมันที่สาวสาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยี เป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มอมมื้อนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วฮู้บ่ ความเครียดนะครับเกี่ยวกับความรักกับการกับงานด้วยนะครับ กับเครียดนะครับสำหรับสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ หาแนวระบายนะครับขึ้นเหล่าขึ้นเบียร์นะครับฝากไว้จะหน่อยด้วยนะครับ ฝาก FC ผู้มักจิบมักถอนนะครับผู้มักแก่ทุกๆคนทุกๆท่านกันนะครับยำคำยำแรงนะครับเด้อนะครับสิเป็นเวลาเช้าเวลาค่ำยามบ่ายก็ตามสร้างนะครับ เย้ เอาไปลูกร้องช่วยใบทองร้องช่วยหน่อยเร็วใบกลางคงร้องช่วยอุดรพาเพลินหน่อยเร็ว เอาใบทองลองซอยอุดรพาเพลินหน่อยเร็ว ขอบคุณครับสำหรับผู้ลองซอยทุกๆท่านนะครับสำหรับบทก่อนนี้ครับ ลองแก้สองรอบด้วยนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ เย้ ขอบคุณครับสำหรับคนที่ร้องช่วยทุกๆท่านนะครับรวมไปถึงวัยกลางคนวัยทองนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวทุกๆท่านเลยนะครับ เย้ จนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วแล้วมันที่สาวสาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มอมคืนนี้ คันบ่มีดีกี่ อายเป็นโรคซึมเราขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วแล้วมันที่สาวสาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอ้ายไปย่ำยี เป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีฮอดสมาธิสิหายใจให้มอมคืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วฮู้ปอง ย้อนอ้ายเมาดีกรีก็เลยกลายเป็นโรคซึมเหล้า ขอบคุณครับสำหรับ FC นะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ รวมไปถึงวัยกลางคนวัยทองนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ ผู้ร้องซอยในมื้อนี้นะครับ ในการร้องแก้นะครับ ในแต่เมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืนอาจสิมีร้องผิดร้องเพี้ยนไปนะครับเนาะ บ่ผิดบ่เพี้ยนไปก็ประทานอภัย ขอโทษขออภัยหลายๆ กันนะครับ สำหรับมื้อนี้โอเออุดรพาเพลินมาร้องแก้นะครับ สำหรับโรคซึมเหล้านะครับ FC ชาวอุดรนะครับ ขอสองรอบนะครับ ขอสองรอบในบทกลอนโรคซึมเหล้านะครับ ของอาจารย์ลำเพลิน วงศกรนะครับ ในมื้อนี้ร้องสองรอบเด้อนะครับ ก็ได้จบลงไปนะครับ ฝากไว้จักหน่อยกันเลยนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็คืนความเครียด คืนนะครับ ความสุขนะครับ คืนความจากเครียดมานะครับ จากการจากงานเนาะนะครับ ให้เป็นความสุขความอบอุ่นนะครับ คลายเครียดคลายหนาวต้านโควิด-19 นะครับ ให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมติดตามทางช่อง YouTube ทุกๆ คนทุกๆ ท่านกันแล้วนะครับ ทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทย รวมถึงชาวอุดร ชาว กทม. เมืองไทยทุกๆ ท่านนะครับ เมืองนอกเมืองนาสามารถเข้ารับชมได้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้เข้ารับชมติดตามทางช่อง YouTube ทุกๆ ท่าน รวมไปถึงผู้อุดหนุนในการค้าการขายนะครับ แนวอยู่แนวกินของโอเออุดรพาเพลินโดยดีเสมอมา ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ พ่อพี่น้องนะครับ ทางอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ทุกๆ ท่านกันเลยนะครับ ที่อุดหนุนโอเออุดรพาเพลินโดยดีเสมอมา โอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆ ท่านกันเลยนะครับ รวมไปถึงชาวกิ่งตำบลนะครับ ชาวอำเภอเมืองนะครับ รวมไปถึงชาวจังหวัดอุดรธานีทุกๆ ท่านกันนะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ มื้อนี้ครับ โอเออุดรพาเพลินก็บ่อยากบ่หลายอยากห่างเด้อนะครับ ก็ขอพ่อพี่น้องนะครับ สู้ไปพร้อมกันนะครับ กับโอเออุดรพาเพลินนะครับ ในการค้าการขายนะครับ รวมไปถึงผู้เป็นเจ้าของกิจการนะครับ รวมไปถึงผู้ทำไร่ทำนาทำสวนปลูกผักปลูกหมี่นะครับ รวมไปถึงนะครับ ผู้ทำการทำงานทุกอาชีพในเมืองไทยกันเลยนะครับ ก็ขอให้สู้พร้อมกันเด้อกับโอเออุดรพาเพลินนะครับ เฮายังมีลมหายใจอยู่นะครับ คันเมื่อใดเฮาเบิดลมหายใจนะครับ คือเฮาสิ้นสุดในการสู้นะครับ ฝากไว้จักหน่อยเลยนะครับ รวมไปถึงโอเออุดรพาเพลินพร้อมนะครับ บ่แม่นแต่พ่อพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ โอเออุดรพาเพลินบ่อยากบ่หลายอยากห่างนะครับ มีบ่แคนแฟนหมอลำในการซ้อมเสียงลองเศร้านะครับ ให้พี่น้องเขารับชมนะครับ ให้พ่อพี่น้องนะครับ เขารับชมติดตามรับทางช่อง YouTube ในมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ขอจบคลิปนี้นะครับ ไปเพียงส่ำนี้กันเลยนะครับ มอบให้สองรอบเด้อนะครับ สำหรับในมื้อนี้ในการร้องแก้นะครับ FC พ่อพี่น้องนะครับ ชาวอุดรเพิ่นขอมานะครับ สำหรับมื้อนี้ครับโอเออุดรพาเพลินนะครับสิขอจบคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้กันเลยนะครับ โอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่นะครับ กับโอเออุดรพาเพลิน ในการซ้อมเสียงลมลองเศร้า ในการไปหาอยู่หากินนะครับ ในการถ่ายทำเห็นหน้าเห็นตา ในการพาพี่น้องไปชมบรรยากาศตรงนั้นตรงนี้ ในการเฮ็ดการสร้าง ในการเป็นอยู่กินของโอเออุดรพาเพลิน อยู่ในกินใด เดี๋ยวโอเอพาเพลินสิถ่ายให้เบิ่งเด้อนะครับ ในมื้อต่อๆไป ในมื้อข้างหน้านะครับ โอเออุดรพาเพลินคนนี้นะครับ ขอจบคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ก็แล้วนะครับ โอเออุดรพาเพลินขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดีทุกๆคน ทุกๆท่าน นอนหลับขอให้เหมือนนอนตื่นเงินแสน ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ ทุกๆคน ทุกๆท่าน ให้มีแต่โชคแต่ลาภ มั่งมีศรีสุขต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ ในปี 64 นี้ก็แล้วนะครับ สวัสดีครับ งามๆ ก็แล้วนะครับ ครับผม ครับ